ต่อไปเดี๋ยวพาไปชมนะครับคุณภาพความสะอาดจะสะอาดขนาดไหนตามไปชมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่กิจกรรมนะครับของการสาธิตหรือ test drive นะครับวันนี้เรามากับผลิตภัณฑ์รถเกี่ยวนะครับรุ่น วาย เอช แปดห้าศูนย์ วันนี้ไม่ได้ไปเกี่ยวข้าวนะครับแต่เราพามาเกี่ยวข้าวโพดวันนี้เรามาติดตั้งกับชุดหัวเกี่ยวคอนเทนเนอร์นะครับรุ่นบิดฝักนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพการงานดูนะครับ และที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นะครับก็เป็น รถเกี่ยวรุ่น วาย เอช แปดห้าศูนย์ กับชุดเกี่ยวคอนเทนเนอร์ชมประสิทธิภาพการทำงานแล้วนะครับ ก็ไปชม นะครับ ครับตามมาครับ คุณพ่อหาอะไรอยู่ครับ หาข้าวโพดครับ เจอบ้างไหมครับข้าวโพด เจอบ้างไม่เจอบ้างแสดงว่าร่วงหล่นน้อยครับโอ้ เดี๋ยวเราการร่วงหล่นเป็นไงบ้างครับไม่มีเลยครับไม่มีเลย ถือว่าใช้ได้ไหมครับอ่ะใช้ได้เลย อ่ะ ทีนี้คือ เจ้าของแปลงข้าวโพดนะฮะก็ได้มาหาข้าวโพดตกโดยปกติรถส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวแล้วไม่หมดฝักก็จะร่วงนะครับแต่คุณพ่อบอกว่ารถคันนี้ เกี่ยวดีมากเลยนะครับแล้วก็ข้าวโพดไม่มีร่วงนะครับ ไม่มีติดตะกแตนนะครับ แต่ถ้าสูง อ่ะส่วนของเกลือหรือว่าหญ้า ซึ่งก็หัวเกี่ยวชุดนี้สามารถผ่านอุปสรรคไปได้โดยที่กำลังรถไม่มีตกเลยนะครับ อ่าครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการอ่าเขาเรียกอะไร การระบายพวกเศษนะครับก็จะเห็นได้ว่าแทบไม่มีร่วงหล่นเลยนะครับ ข้าวโพดก็แทบจะไม่มีติดไปกับแกนเลยนะครับอันนี้ด้วยชุดเกี่ยวคอนเทนเนอร์นะครับกับรถเกี่ยว วาย เอช แปดห้าศูนย์นะครับ ครับ เป็นไงบ้างครับคุณภาพความสะอาดกริบไหมครับ อ่าครับครับแล้วเป็นไงบ้างครับ อ่าจากการที่การเก็บเกี่ยวจนถึงขั้นตอนกระบวนการเพาะเมล็ด ท่านใดที่สนใจ รถเกี่ยว วาย เอช แปดห้าศูนย์ และชุดเกี่ยวคอนเทนเนอร์นะครับติดต่อตัวแทนจำหน่ายนะครับ